หลักธรรม หลักนิสัย เราต้องการของดี คนดี ก็จำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นการฝึกไปไม่ได้ งานอะไรอะไร ย่อมมีการฝึกกันทั้งนั้น หลักธรรม หลักนิสัย ท่านว่า ดีชั่ว มิได้เกิดขึ้นมาเอง แต่อาศัยการทำบ่อย ก็ชินไปเอง เมื่อชินแล้ว ก็กลายเป็นนิสัย ถ้าเป็นฝ่ายชั่ว ก็แก้ไขยาก คอยแต่จะไหลลงไปตามนิสัย ที่เคยทำอยู่เสมอ ถ้าเป็นฝ่ายดี ก็นับวัน คล่องแคล่วแก้วกล้า ขึ้นเป็นลำดับ ฉะนั้น เด็กๆที่แรกเกิด พ่อแม่ที่ฉลาด จึงต้องพยายาม อบรมในทางที่ดี ก่อนจะสายเกินไป และหาพี่เลี้ยงที่เหมาะสม มาบำรุงรักษา ไม่ให้ปล่อยไว้ตามยถากรรม เพราะเด็กเริ่มศึกษาวิชาหลักธรรมชาติ มาแต่อ้อนแต่ออก ไม่ขาดวรรคขาดตอน เหมือนไปโรงเรียน หลักวิชาธรรมชาตินี้แล เป็นวิชาที่ฝังนิสัยเด็กได้ดีกว่าวิชาแขนงอื่นๆ เพราะมีอยู่ทั่วไป ทั้งในบ้าน นอกบ้าน ในสถานที่เรียน และนอกสถานที่เรียน เด็กสามารถเรียนและจดจำได้ทุกกาลสถานที่ ที่สิ่งนั้นๆมาสัมผัสทางทวาร อายตนะภายนอก คือรูป เสียง เป็นต้น นั่นแล เป็นเหมือนแผ่นกระดาน และตัวหนังสือ ที่เต็มไปด้วยความหมาย ดีชั่ว ต่างๆ ทั้งจากเด็กด้วยกัน ทั้งจากผู้ใหญ่ ชายหญิง ไม่เลือกหน้า ทั้งจากโรงหนัง โรงละคร และโรงอะไรต่างๆ ที่มีอยู่ ทั่วไป ไม่มีวัน เวลา บกพร่อง หลักธรรมชาตินี้แล เป็นครู เครื่องพร่ำสอนเด็กๆ ที่พร้อมอยู่แล้ว ในการสำเนียก ศึกษาได้ เป็นอย่างดี และมีการรับถ่ายทอด ไปตลอดสาย ถ้าเป็นฝ่ายชั่ว ก็พาให้เด็กชั่ว ได้จริง ถ้าเป็นฝ่ายดี ก็พาให้เด็กดี ได้จริง การเห็น การได้ยินอยู่บ่อยๆ เด็ก ย่อมถือเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ไปวันละเล็ก ละน้อย นานไป ก็กลายเป็นนิสัยไปเอง ถ้าลงได้เป็นนิสัยแล้ว ไม่ว่าทางชั่ว ทางดี ย่อมมีทางระบายออก ได้ ทางไตรทวาร ไม่ยากเย็นอะไร ที่คนชั่ว ทำชั่วได้ง่าย และติดใจ ไม่ยอมลดละ แก้ไขก็ดี คนดี ทำดีได้ง่าย และติดใจ กลายเป็นคนรักศีลรักธรรม ไปตลอดชีวิต ก็ดี ก็เพราะ หลักนิสัย เป็นสำคัญ ลำพัง การฝืนทำทั้งที่นิสัยไม่อำนวยมาก่อน ย่อม ลดละ ปล่อยวางได้ง่าย จนกว่าจะปรากฏผล เป็นน้ำเชื่อม ที่มีรส ดื่มด่ำแก่ใจ แล้วนั่นแล จึงจะเกิดความพอใจ ในงานนั้นๆ ทั้งชั่ว และดี ไม่ยอมปล่อยวาง อย่างง่ายดาย ฉะนั้น หลักนิสัย จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ในตัวบุคคล และสัตว์ การทำอะไรจนกลายเป็นนิสัยแล้ว เป็นสิ่งแก้ไขได้ยาก จึงไม่ควรทำแบบ สุ่มเดา โดยมิได้ใคร่ครวญ ให้รอบคอบก่อน เรา พอทราบได้จากการฝึกฝน ตน ในทางที่ดี จนเคยชินต่อนิสัย เช่น การเที่ยวที่มีเหตุผล ควรเที่ยว การจ่ายทรัพย์ เพื่อประโยชน์แก่ตน และครอบครัว อย่างมีเหตุผล การรับประทาน เป็นเวล่ำเวลา ไม่พร่ำเพรื่อ การหลับ และการตื่นนอนตามเวลา การฝึกมารยาท และความประพฤติ ในทางดี พยายามฝึกฝน ด้วยความสนใจ ไม่ลดละ จนเป็นนิสัยเคยชินแล้ว ย่อมสะดวกราบรื่น ต่อตัวเอง ในวาระต่อไป ไปเอง ไม่ต้องฝืนกัน อยู่เรื่อย เหมือนขั้นเริ่มแรก เพียงเท่านี้ ก็พอทราบได้ว่า นิสัยเป็นสิ่งที่ฝึกได้ ไม่เหลือบ่ากว่าแรง เป็นแต่ควรใช้ความเพียรพยายาม ในเบื้องต้น การฝืน การฝึก เด็ก หรือเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ก็ฝึกในทำนองเดียวกัน เราต้องการของดี คนดีก็จำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นการฝึกไปไม่ได้ งานอะไรอะไร ย่อมมีการฝึกกันทั้งนั้น โลก ถึงได้เรียกกันว่า ฝึกงาน ฝึกสัตว์ ฝึกคน ฝึกตน ฝึกใจ ตลอดมา นอกจากตายเสียเท่านั้น จึงหมดการฝึกกัน สิ่งใดที่ยังไม่เป็น เมื่อต้องการเป็นในสิ่งนั้น ก็จำต้องฝึก และฝึกจนเป็นการ เป็นงาน เป็นคนดี สัตว์ดี รวมลงในคำว่า ฝึก นี้ทั้งสิ้น จึงควรพิจารณาให้ถึงใจ ปฏิบัติให้เกิดผล คำว่าดี จะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้ว แน่นอน ได้นำเรื่องนิสัยที่ท่านอาจารย์มั่น อธิบายให้ฟัง ลงบ้างเล็กน้อย พอเป็นคติแก่พวกเราที่กำลังอยู่ในข่ายธรรมนี้ จึงขอยุติไว้ เพื่อดำเนินเรื่องใหม่ต่อไป